ท่านกำลังติดตามรับฟังระบบกระจายเสียงไร้สายของเทศบาลตำบลคลองขุด ต่อจากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการเทศบาลสัมพันธ์ โดยงานประชาสัมพันธ์ เทศบาลตำบลคลองขุด
สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ฟังนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่วงเวลาของรายการเทศบาลสัมพันธ์โดยงานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลคลองขุดครับ ในส่วนของการส่งสัญญาณออกอากาศนะครับ รายการเทศบาลสัมพันธ์เราส่งสัญญาณ ไปยังระบบเสียงไร้สายนะครับ 21.7 หมู่บ้านในพื้นที่ตำบลคลองขุดครับแล้วก็ ส่งสัญญาณแบบเรียลไทม์ไลฟ์สดนะครับที่ Facebook ของงานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลคลองขุดก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามรับชมนะครับแล้วก็รับฟังติดตามข้อมูลข่าวสารย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ไลฟ์สดผ่านลิงก์ YouTube ด้วยนะครับเนื่องจากว่าระบบไลฟ์สด Facebook นั้นอาจจะมีปัญหานะครับก็ไปไลฟ์ที่ Facebook แต่ว่าเราก็จะมีลิงก์แปะไว้ที่ Facebook ก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามรับชมรับฟัง บรรยากาศของการจัดรายการสดๆได้นะครับใน บรรยากาศของ Facebook งานประชาสัมพันธ์แล้วก็บรรยากาศของ YouTube งานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลคลองขุดครับ วันนี้เช่นเดิมครับผมบัญญาวิลาสินีครับผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลคลองขุดเข้ามารับหน้าที่ในการรายงานข้อมูลข่าวสารนะครับในพื้นที่ตำบลคลองขุดให้ทุกท่านได้ทราบนะครับได้ติดตามรับฟังกัน นะครับในช่วงเวลา หลังเลิกงานแบบนี้นะครับ ในส่วนของรายการเทศบาลสัมพันธ์เราจะไปเริ่มกันที่ ภารกิจของพี่น้องกองช่างของเรานะครับวันนี้ดำเนินการไป หลายประการเหมือนกันนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงปัจจุบัน ล่าสุดนั้นหลายท่านผ่านไปผ่านมาในพื้นที่ตำบลคลองขุดนะครับบริเวณ หน้าสนามบินกองทัพอากาศพื้นที่หมู่ที่6ตำบลคลองขุดครับเยื้องๆกับ วัดหน้าเมืองนะครับตอนนี้ทางด้านของเทศบาลตำบลคลองขุดนะครับก็ดำเนินการเรื่องของการจัดเตรียมพื้นที่ที่จะทำ สวนปลูกทานตะวันนะครับทุ่งทานตะวันณคลองขุด นะครับก็ได้กองช่างนะฮะเข้าไป ติดตั้งทำรั้วกันอยู่แล้วก็ เตรียมดินเตรียมปลูกกันอยู่นะครับก็เป็นภารกิจที่กองช่างดำเนินการกันอยู่นะครับ แล้วก็ นอกจากนี้ครับก็มีเรื่องของการ ปรับปรุงพื้นที่นะครับ ในส่วนของ การจัดสวนแต่งสวน ทุ่งทานตะวันณคลองขุดกันนะครับอีกไม่นานนี้ก็จะได้ ชมนะครับทุ่งทานตะวันณคลองขุดเนี่ยซีซั่นที่2นะครับคาดว่าน่าจะ แล้วเสร็จนะครับดอกทานตะวันจะบานสวยงามในช่วงเดือนเมษายน 2568 นี้นะครับ ก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงการเตรียมการนะครับ นอกจากนี้กองช่างครับงานสถานที่และไฟฟ้าสาธารณะ วันนี้เข้าไปดำเนินการซ่อมระบบไฟส่องสว่างสาธารณะนะครับ บริเวณหมู่ที่1ถนนสายโคกพยอม นะครับหมู่ที่2ถนนสายท่าจีนใต้นะครับ หมู่ที่5ถนนสายนาแคท่าเรือครับแล้วก็หมู่ที่7ซอยคลองขุด15ซอยบันเทิงซอย2ใต้แล้วก็ ซอย ด้านหลังรังนกนะครับ ก็ดำเนินการไป เรียบร้อยนะครับในส่วนของ ระบบไฟฟ้าสาธารณะในพื้นที่ตำบลคลองขุดนะครับในจุดดังกล่าวที่รายงานไป นอกจากนี้มีการลงพื้นที่ไปตัดหญ้าปรับปรุงภูมิทัศน์ไหลทางบริเวณหมู่ที่2ถนนเลียบคลองชลประทานนะครับ ข้างๆค่ายทหาร สมันตรัฐบุรินทร์ ไปจนถึงหลังสำนักงานขนส่ง ก็ดำเนินการไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยังมีภารกิจการขุดลอกคูระบายน้ำบริเวณสนามบิน แล้วก็ทำแนวกันไฟบริเวณสนามบินกองทัพอากาศตำบลคลองขุดด้วยดำเนินการไปเรียบร้อยนะครับในส่วนดังกล่าว ไปที่ข่าวอื่นๆกันบ้างนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเทศบาลตำบลคลองขุดเราก็มีเรื่องของการ จัดประชุม คณะกรรมการศูนย์บริการถ่ายทอดและ ถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรนะครับประจำตำบลคลองขุดซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการพบปะพูดคุยกันนอกพื้นที่ครั้งที่ 4 แล้วนะครับ ที่ศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบลคลองขุดหมู่ที่5นะครับบ้าน จันสมหมายนะครับที่หมู่ที่5นะครับ โดยนายสุนทรพรหมเมธนายกเทศมนตรีตำบลคลองขุดครับก็เป็นประธานการประชุม นะครับซึ่งก็ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภา คณะกรรมการศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรเข้าร่วมการประชุมครับเป็นการประชุมแบบสัญจร ครั้งที่ 4 ประจำปี 2568 มีวาระการประชุมที่สำคัญ ก็คือเรื่องของการติดตามการดำเนินงานด้านศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีเรื่องที่ปรึกษาหารือกันเรื่องของการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์เมล็ดพันธุ์ผักสวนครัวเพื่อนำมาเพาะขยายพันธุ์ต้นกล้า นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการพิจารณาแนวทางการดำเนินงานของศูนย์ ว่าจะเป็นไปอย่างไรในทิศทางใด นะครับ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่มาพบเจอกัน นะในส่วนของคนเกษตรนะครับในพื้นที่ตำบลคลองขุด นอกจากด้านสาธารณูปโภคแล้วเนี่ยด้านการเกษตรเทศบาลเราก็มีการสนับสนุนแล้วก็มีการประชุมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็นำมาประชาสัมพันธ์ให้ฟัง 4 โมงเย็นกับ 45 นาทีครับมีเรื่องราวของการรณรงค์ การฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่ตำบลคลองขุดประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ครับ โดย ล่าสุดนั้นนะครับทางด้านของ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลคลองขุดเนี่ย ก็ได้มีตารางนะครับในการออกรณรงค์ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสัตว์ในพื้นที่ตำบลคลองขุดนะครับ เราได้โพสต์ไว้แล้วใน Facebook ของงานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลคลองขุด หากว่าท่านฟังไม่ทันเดี๋ยวไปดูได้ในเฟซนะครับ Facebook ของงานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลคลองขุดครับ เจ้าของสุนัขแล้วก็แมวนะครับ หรือว่าสุนัขและแมวที่ไม่มีเจ้าของก็ตามแต่ นะครับ ถ้าท่านสามารถที่จะพาเจ้าสุนัขที่ไม่มีเจ้าของมารับวัคซีนได้ ทางเทศบาลก็ยินดีให้วัคซีนนะครับ ก็จะลงไปตามชุมชนต่างๆนะครับ วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ดีเดย์วันแรกเลย เราจะไปที่หมู่ที่ 1 บ้านเขาจีน ที่อาคารอเนกประสงค์หมู่ที่ 1 บ้านเขาจีนนะครับ สุนัขและแมวนะครับจะมีเจ้าของหรือไม่มีเจ้าของก็ตามแต่ ก็นำไปรับวัคซีนได้ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 11 โมงครึ่ง นะครับที่อาคารอเนกประสงค์หมู่ที่ 1 บ้านเขาจีน วันที่ 4 มีนาคม 2568 ก็จะไป ให้วัคซีนโรคพิษสุนัขบ้ากันที่วัดหน้าเมืองนะครับ 9 โมงเช้าถึง 11 โมงครึ่งเหมือนกัน อันนี้จะเป็นพื้นที่หมู่ที่ 6 บ้านหน้าเมืองนะครับ วัดหน้าเมืองวันที่ 4 มีนาคม จากนั้นวันที่ 6 มีนาคมครับ ก็จะเป็นพื้นที่หมู่ที่ 7 หมู่ที่ 7 บ้านคลองขุดครับที่ คลองขุดซอย 3 บ้านของนายกุศล จุดนั้นนะครับก็จะเป็นจุดที่มีสัตว์เลี้ยงและก็สัตว์จรจัด พอสมควรนะครับก็เลยไป ที่จุดของบ้านนายกุศลนะครับ ใจกลางแล้วก็มีพี่น้องอยู่เยอะโซนนั้นนะครับ หลังจากนั้นวันที่ 7 มีนาคม นะครับ บ้านคลองขุดเหนือคลองขุดกลางนะครับ ก็จะไปที่อาคารอเนกประสงค์หมู่ที่ 7 9 โมงเช้าถึง 11 โมงครึ่ง ย้ำนะครับ 7 มีนานะครับ 9 โมงเช้าถึง 11 โมงครึ่งที่อาคารอเนกประสงค์หมู่ที่ 7 นะครับ 10 มีนาครับ ก็จะไปที่ บ้านพี่ลีเย็บผ้านะครับชุมชนตลาดตั้งจิตนะฮะหมู่ที่ 4 10 มีนานะครับหน้าบ้านพี่ลีเย็บผ้านะฮะชุมชนตลาดตั้งจิตจุดนั้นนะครับ วันที่ 11 มีนาหมู่ที่ 4 ครับ ที่สนามหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทร 9 โมงเช้าถึง 11 โมงครึ่งนะครับ วันที่ 17 มีนานะครับยังอยู่ที่หมู่ที่ 4 ศาลาอเนกประสงค์ชุมชนปลายชนครับ 9 โมงเช้าถึง 11 โมงครึ่ง นะครับแล้วก็ช่วงบ่ายครับยังอยู่ที่หมู่ที่ 4 ศาลาอเนกประสงค์หน้าวัดมงคลมิ่งเมืองบ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ หมู่ที่ 4 วันที่ 17 มีนาคม 17 เนี่ยก็มีทั้งเช้าแล้วก็บ่ายนะครับ 18 ครับหมู่ที่ 5 บ้านนาแคที่ศาลาอเนกประสงค์เลยนะครับวันที่ 18 9 โมงเช้าถึง 11 โมงครึ่ง 19 มีนานะครับ เช้าที่ ศาลาอเนกประสงค์กลุ่มออมทรัพย์บ้านเกาะนกนะครับ บ่ายที่ ศาลาอเนกประสงค์ป้ายเขียวนะครับ จากนั้น 20 มีนาคมเช้า ศาลาอเนกประสงค์หลังโรงยางหมู่ 3 และบ่ายศาลาอเนกประสงค์คลองน้ำเวียนนะครับ แล้วก็ซอยร่วมพัฒนานะครับ นั่นคือ 20 มีนาคมนะครับเช้าบ่ายเลยอยู่ที่หมู่ที่ 3 21 มีนาคมยังอยู่ที่หมู่ที่ 3 ครับ 21 มีนาคมครับเช้าอยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์ช่อง 3 และบ่ายครับอยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์โคกมะพร้าวนะครับ แล้วก็ 28 มีนาคม สิ้นเดือนนะครับ หมู่ที่ 2 บ้านท่าจีนนะครับ 9 โมงเช้าถึง 11 โมงครึ่งนะครับที่วัดท่าจีนนะฮะนี่คือ ในส่วนของตารางในการรณรงค์การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับในพื้นที่ตำบลคลองขุดนะฮะก็ นำมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบ ไปที่เรื่องของข่าวสารด้านการศึกษานะครับ โรงเรียนเทศบาล1บ้านท่าจีนนะครับโรงเรียนในสังกัดของเทศบาลตำบลคลองขุด ประกาศประชาสัมพันธ์เรื่องของการรับสมัครนักเรียนประจำปีการศึกษา 2568 นะครับ เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึง 31 มีนาคมนี้ในเวลาราชการนะครับไปสมัครกันที่ห้องอำนวยการชั้น 2 อาคารท่าจีนฉัตรานุสรณ์โรงเรียนเทศบาล1บ้านท่าจีนตำบลคลองขุดนะครับ ชั้นอนุบาล1เรารับจำนวน30คน ชั้นอนุบาล2รับจำนวน30คน ชั้นอนุบาล3รับจำนวน30คนนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่1รับจำนวน30คน แล้วก็ชั้นประถมศึกษาปีที่2ถึงปีที่6รับสมัครใหม่แล้วก็รับย้ายด้วยนะครับสำหรับน้องๆนักเรียนที่ย้ายมาจากที่อื่นก็ยินดีต้อนรับด้วยนะครับก็ประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกัน สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ครับเดี๋ยวบอกช้าๆท่านจะได้จดนะครับ 089 738 0632 นะครับ 089 738 0632 แล้วก็อีกหมายเลขหนึ่งนะครับ 089 597 4769 089 597 4769 นะครับก็ไปสมัครกัน ซึ่งตอนนี้นะครับโรงเรียนเทศบาล1บ้านท่าจีนก็ถือว่าเป็นโรงเรียนในสังกัดของเทศบาลตำบลคลองขุดเป็นโรงเรียนประถมศึกษาใน จังหวัดสตูลที่มีศักยภาพนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดัง ในระดับจังหวัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นโรงเรียนประจำตำบลไปแล้วนะครับดังนั้นแล้วก็เชิญชวนครับสำหรับน้องๆหนูๆที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะครับของโรงเรียนเทศบาล1บ้านท่าจีน โรงเรียนในสังกัดเทศบาลตำบลคลองขุดนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับมาสมัครกันได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึง 31 มีนาคม 2568 นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนครับเปิดรับสมัครอยู่เช่นกันนั่นก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลคลองขุดครับ ก็ยังเปิดรับสมัครจนถึง 31 มีนาคม 2568 เช่นกัน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอยู่ตรงข้ามกับ ทางเข้านั้นอยู่ตรงข้ามกับสำนักงานขนส่งจังหวัดสตูลนะครับ ก็พาน้องๆหนูๆไปสมัครได้ทุกวัน ในเวลาราชการนะครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครับเปิดรับสมัครนักเรียนนะครับในระดับชั้น2 ขวบ 3 ขวบ 4 ขวบ แล้วก็ 5 ขวบนะครับ2 ขวบเนี่ยรับ 70 คนนะครับ3 ขวบรับ 30 คน 4 ขวบรับ 60 คน 5 ขวบรับ 50 คนนะครับ ถามว่าทำไมจำนวนการรับถึงแตกต่างกันไป ในระดับชั้น 2 ขวบเนี่ยรับเยอะเลยเพราะว่าเป็นระดับชั้นแรก บริบาลแรกเลยนะครับหลังจากนั้น 3 ขวบก็รับลดลงมาหน่อยเนื่องจากว่าจะมีน้องๆ2 ขวบเดิมเนี่ยก็อายุเป็นปีที่ 3 ก็คือ 3 ขวบก็จะมีของเดิมนักเรียนเดิมอยู่แล้วก็สมทบกับนักเรียนใหม่ที่เปิดรับสมัครด้วยนะครับเช่นกันที่ 4 ขวบก็จะเปิด รับสมัครนะครับ เพิ่มเติมนะฮะแล้วก็ 5 ขวบก็เช่นกันก็ไปสมัครกันนะครับให้เตรียมสำเนาสูติบัตรทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนของบิดามารดานะครับสำเนาทะเบียนบ้านบิดามารดานะครับรูปถ่ายขนาด 1 นิ้วของนักเรียน 12 รูปด้วยกันแล้วก็สำเนาประวัติการรับวัคซีนด้วยนะครับสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 074-772-101 นะครับ 074-772-101 แล้วก็ หมายเลขโดยตรงนะครับที่ 089 463 2383 นะครับ ย้ำ 463 2383 นะครับก็เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 มีนาคมนี้เช่นกันก็ฝากไปด้วยแล้วกันในส่วนของข้อมูลข่าวสารงานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลคลองขุดในวันนี้ครับ 4 โมงเย็นกับ 55 นาทีครับเวลาหมดละ เจอกันครั้งต่อไปในวันพรุ่งนี้เวลาประมาณ 4 โมงครึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังช่วงนี้ลาไปก่อนขอบพระคุณและสวัสดีครับ
เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ